สวัสดีครับครับผมชื่อบอยนะครับ ก็ทำ แอป Shopgenix ครับคู่กันกับน้องดาวนะครับก็คือบอยเองอะครับเป็น <laughs> ก็คือ ทำคู่กันสองคนครับผมก็คือ บอยเองอะครับคือเป็น พ่อค้าออนไลน์นะครับขายสินค้าออนไลน์มาก่อน นะครับก็มาเจอ Shopgenix นะครับผมโดยที่น้องดาวเป็นคนเริ่มก่อนนะครับผมก็
ไอดีไหนนะ
ของผม จริงๆครับผมของผมแสนกว่าบาท140,000 150,000
150,000พี่เห็นละ
ครับผม
เรา400,000
โอเคครับผมก็ทำร่วมกันมาก็ประมาณ6-7 เดือนนะครับสองคนรวมกันก็อยู่ประมาณ500,000กว่า นะครับก็ถือว่า คือตั้งแต่แรกครับก่อนที่จะเข้ามาตรงเนี้ย คือหลายๆคนขายออนไลน์นะครับขายออนไลน์ก็ ขายได้บ้างขายไม่ได้บ้างถูกไหมเพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้ครับมันค่อนข้างที่แบบคนทั่วไปเขาจะ save ในเรื่องของเงินนะครับแต่ว่า Shopgenix ครับมันเปลี่ยนจากค่าใช้จ่ายจากที่เขาต้องใช้อยู่แล้ว ถูกไหมมันมาเปลี่ยนให้มาเป็นเงินนะครับก็ บอกต่อง่าย ถูกไหมบอกต่อง่ายนะครับผมโดยที่เราไม่ได้บังคับเขาว่าเขาต้องมาเสียเงินเสียอะไรเลยนะครับก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับกับยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับก็อยากให้ ทุกคนที่เข้ามานะครับหรือว่าใครที่ยังไม่เข้ามายังไม่เคยเห็นนะครับผมฝากเป็นกระบอกเสียงเลยละกันว่า สิ่งที่คุณเสียไปจะได้คืนกลับมากับแอปพลิเคชัน Shopgenix แล้วก็อยากให้ทุกคนสู้เพราะว่าแต่ละคนนะครับที่อยู่ในบริษัทนะครับเขาพร้อมที่จะ สอนนะครับแบ่งปันเทคนิคดีๆนะครับหลายๆคนเอามารวมกันนะครับ เอามาปรับใช้ปรับประยุกต์ให้เข้ากับตัวเองนะครับซึ่งบอยเชื่อว่าทุกคนทำได้ครับผมเพราะว่าหลายๆคนไม่มีเวลาหลายๆคน เหมือนแม่ต่อยอย่างเงี้ย ไม่มีเวลาแต่ก็สามารถทำได้นะครับคนที่มีเวลานะครับตกงานอยู่นะครับอย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้นะครับเวลาคุณมีเยอะกว่าคนอื่นนะครับคุณมีเวลาเยอะแสดงว่าคุณต้องมีรายได้เยอะกว่าคนที่ไม่มีเวลา นะครับอยากเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนสู้ครับ